สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เปิดคลิปด้วยการ Merry Christmas กับ Happy New Year ทุกคนก่อนนะครับ จริงๆคริสต์มาสก็ผ่านไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะลงก่อนปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่ แต่เอาเป็นว่าสวัสดีปีใหม่ 2022 ทุกคนก่อนแล้วกันครับ ในช่วงที่ผ่านๆมาอาจจะไม่ได้ออกคลิปมามากมายเท่าไหร่นักครับ เพราะว่าตอนนี้พงก็พักผ่อนบ้าง แต่ว่าตอนนี้ติดหนังสือเล่มนี้มากๆครับ Bitcoin Standard เป็นหนังสือเล่มที่สอนเราเกี่ยวกับการเงินครับ ไม่ได้สอนเราว่าเราจะไปซื้อ Bitcoin ยังไงดี แต่มันทำให้เราเข้าใจว่า Bitcoin ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรแก้ปัญหาอะไรครับ แล้วก็มันทำให้ผมคิดได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่จะวางแผนการเงินล่วงหน้าสำหรับตอนนี้หรือในอนาคต หรือแตกมุมมองไปในมิติต่างๆ มันก็เลยทำให้ผมใช้เวลาในการอ่านค่อนข้างเยอะครับหนึ่งหน้าเนี่ยบางทีผมใช้เวลาอ่าน ถึง 20 นาทีก็มีครับ เพราะว่าในหนึ่งย่อหน้าเนี่ยบางทีมันทำให้เราคิดไปในแง่มุมต่างๆได้มากมาย ก็ แนะนำครับสำหรับคนที่สนใจด้านนี้ลองหามาอ่านดูผมว่าไม่น่าจะทำให้ผิดหวังครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ได้เป็นหนังสือที่จะสอนให้เราเข้าไปเทรดคริปโตหรือว่าซื้อขายบิตคอยน์แล้วทำให้เกิดกำไร ถ้าคุณหวังสิ่งนั้นหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เหมาะกับคุณแน่นอนครับ จริงๆคลิปนี้ตามชื่อคลิปวิดีโอครับใช้ Apple Watch SE มา 1 ปีได้อะไรบ้าง ผมใช้อะไรเยอะๆบ้าง วันนี้ผมจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูได้ฟังกันครับ อย่างแรกเมื่อเราพูดถึงนาฬิกา smart watch ทุกคนก็จะมุ่งเน้นในความคิดไปในสิ่งที่ smart watch ควรจะเป็นหรือว่าเป็นฟีเจอร์หลักที่ถูกผลักดันมาตั้งแต่แรกๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ การที่จะมีฟังก์ชัน sleep tracking เอามาดูว่าตอนหลับเนี่ยเรานอนหลับมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนหลับตื้นเป็นยังไงหลับลึกเป็นยังไงหลังๆก็มี REM มี non REM เข้ามา แล้วก็หลังๆก็มีฟีเจอร์การที่จะช่วยวิเคราะห์เข้ามาให้ครับว่าเรานอนเป็นแบบนี้เราต้องปรับพฤติกรรมยังไงเราถึงจะมีคุณภาพการนอนที่ดีมากขึ้นฟีเจอร์พวกนี้เป็นฟีเจอร์พื้นฐานที่เดี๋ยวนี้เรือนละไม่ถึง1,000 บาทก็มีแล้วครับแล้วทุกคนก็คาดหวังว่าเซ็นเซอร์มันต้องทำงานได้แม่นยำได้เที่ยงตรงใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆฟีเจอร์พวกนี้มันเป็นฟีเจอร์ที่หลังๆเนี่ยพงมักจะมองข้ามกับ Apple Watch ตัวนี้ไปเลยครับพงได้ใช้มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นานๆก็จะเปิดขึ้นมาดูย้อนหลังทีว่าโอเค pattern การใช้ชีวิตของเราเป็นยังไงแต่ว่าสิ่งที่พงใช้ทุกๆวันมันเกิดขึ้นต่างจากนี้ครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูเรื่องอื่นๆพงขอบอกก่อนครับว่าตอนนี้พงได้สาย Apple Watch รุ่นใหม่มาครับ Solo Loop พงชอบมากๆครับสิ่งที่พงชอบก็คือมันเป็นสายที่มีน้ำหนักเบามากๆครับแล้วก็เวลาสวมใส่เนี่ยก็ง่ายอย่างที่เห็นครับคือมันเป็นสายเส้นเดียวเลยไม่ต้องเอามาประกบกันด้วยสายสองข้างนะครับตรงนี้เราก็ยืดออกแล้วก็ถอดเข้าถอดออกได้เลยสำหรับคนที่กังวลว่ามันจะยืดไหมมันจะเละไหมตรงนี้พงอาจจะ ยังบอกไม่ได้ในระยะยาวแต่ตรงนี้พงใช้มาสักประมาณ 1-2 เดือนก็ยังไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ เวลาชาร์จก็ชาร์จง่าย เวลาสวมใส่ก็ง่าย แต่ว่าข้อเสียคือถ้าเราจะเอาไปเล่นกีฬาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะมากนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ใส่ออกกำลังกายในชีวิตประจำวันกับตอนออกกำลังกายเราจะใส่สายนาฬิกาแน่นไม่เท่ากันครับ แต่ว่าสายแบบนี้มัน fix ขนาดไว้แล้ว มันก็ไม่สามารถที่จะปรับเข้าปรับออกได้ตอนเล่นกีฬาผมก็เลยต้องใช้วิธีเลื่อนมันเข้าไปด้านในอีกนิดนึงเพื่อที่ทำให้สายมันมีขนาดฟิตพอดีกับข้อมือในส่วนที่ใหญ่ขึ้นอีก แต่ว่าตอนนี้ผมว่าเราไปเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ฟีเจอร์แรกที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยครับ ก็คือฟีเจอร์ที่มันจะคอยเตือนให้เราเนี่ยหายใจเวลาที่เรากั้นหายใจบ่อยๆ หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจมันไม่ค่อยที่จะ smooth เท่าไหร่แล้วครับ คือ Apple Watch เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์นี้เตือนขึ้นมาครับ แล้วก็ Smart Watch หลายๆรุ่นก็มีทำเหมือนกัน แต่ว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่ผมใช้อยู่ประจำแล้วมันก็จริงๆถ้าเกิดมองผิวๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ มันมีโรคอยู่โรคหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเราลืมหายใจนานๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความผิดปกติบางอย่างครับ แล้วก็ทางการแพทย์นับเป็นโรคหนึ่งโรคได้ครับ จริงๆตรงนี้ เท่าที่พงลองใช้มาครับ มันก็จะช่วยให้เราลดความเครียดได้บ้าง เพราะว่าจังหวะที่เราต้องมาเพ่งสมาธิกับการหายใจเนี่ย ตรงนี้มันก็จะทำให้เรา เอาตัวเองยกออกมาจากงาน แล้วก็ให้เราเนี่ยปรับลมหายใจ ปรับการทำงานของร่างกายรวมถึงสภาพจิตใจด้วยครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมเนี่ยผมว่ามันเป็นการช่วยทำให้เราดูแลสุขภาพ แล้วก็ทำให้เราช่วยลดความเครียดในระหว่างวันได้เล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าเกิดมองในระยะยาววันละเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละครับ มันทำให้การลดความเครียดของเราตรงนี้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อย่างที่2ครับพงใช้เป็นนาฬิกาจับเวลานับถอยหลังบ่อยครั้งมากๆครับ แทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ คือถ้าเกิดเราจะบอกว่าในโทรศัพท์มือถือ มันก็มีฟีเจอร์ที่จะจับเวลาถอยหลัง แล้วก็ให้ตัวโทรศัพท์เนี่ยมันเตือนเรา มันก็ถูกต้องครับ มันก็ใช้แทนกันได้ แต่ว่าบางทีเราไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ แล้วการที่จะเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา เข้าแอปพลิเคชันตัวนาฬิกา แล้วก็ไปตั้งเวลา ผมว่ามันหลายขั้นตอนมันเสียเวลาครับ แต่ถ้าอยู่ที่ข้อมือของเรานะครับ เรากดแค่ 2-3 ครั้งเนี่ย มันก็สามารถที่จะสั่งงานได้ครบถ้วนเลย เราตั้งเอาไว้ก็ได้ครับ อยู่ที่หน้าจอเลย มันเรียกใช้สะดวกมากๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันอยู่ที่ข้อมือของเราตลอดเวลาครับ แล้วเราก็ไม่ต้องเปิดเสียงให้มันรบกวนคนอื่นด้วยครับ เราเปิดให้มันเป็นสั่นอย่างเดียว มันก็จะเตือนเราคนเดียวครับ ผมคิดว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ดูง่ายๆ แต่ว่ามัน seamless มากๆ แล้วมันก็ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสบายมากขึ้น แล้วก็ไม่รบกวนคนอื่นด้วยครับ แล้วก็ฟีเจอร์ที่3ครับที่ผมใช้บ่อยๆ ก็คือฟีเจอร์การตรวจวัดตัวเดซิเบลครับ ก็คือเวลาที่เราเจอเสียงดังๆเนี่ย บางทีเราไม่แน่ใจว่ามันถึงระดับที่เราควรจะ ปกป้องหูของเราหรือยังครับ เพราะว่าเสียงที่ดังมากๆเนี่ยมันทำให้เราเกิดความเครียด แล้วบางทีมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่อยากอยู่แถวนั้นนานหรืออาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ดีครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าประโยชน์ที่พงได้จากฟีเจอร์นี้มากที่สุดก็คือ มันทำให้เรารู้ตัวเร็วขึ้นครับว่าเดี๋ยวเราจะหงุดหงิดง่ายขึ้น เราจะได้ควบคุมอารมณ์ของเราได้ง่ายขึ้นครับ ส่วนอันที่ 4 ครับ ตรงนี้หลายๆคนอาจจะได้ใช้หรือว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ใช้ครับ ก็คือฟีเจอร์ที่จะเอาไว้ดูราคาของคริปโตเคอเรนซีตรงนี้อาจจะต้องลงแอปพลิเคชันเพิ่มนิดนึงครับ ก็เอา iPhone ของเราเนี่ยครับลงแอปพลิเคชัน Crypto Pro ครับ แล้วก็ในตัว Apple Watch เนี่ยก็จะดาวน์โหลดมาลงให้อัตโนมัติ เราสามารถเรียกขึ้นมาดูที่ตัวหน้าจอได้ด้วยนะครับ ตัว Watch Face บางแบบเนี่ยก็สามารถที่จะ add เข้ามาดูได้ แล้วเวลาที่เราอยากจะกดเข้าไปดู ก็แตะเข้าไปครั้งเดียวครับ ก็เข้าไปเช็คราคาคริปโตเคอเรนซีของเราได้แล้ว ตรงนี้ผมก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์สำหรับแฟนๆ Bitcoin แฟนๆคริปโตเคอเรนซีที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลย แล้วก็ฟีเจอร์ต่อไปครับเป็นอะไรที่หลายๆคนน่าจะได้ใช้กันอย่างแน่นอน ตัว Smart Watch ส่วนใหญ่เราก็จะเอาไว้เช็คตัว Notification ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Line อะไรต่างๆ แต่ว่า Apple Watch เนี่ยมันสามารถตอบกลับไปได้ด้วยครับ แต่ว่าความต่างหลักๆก็คือของตัว Facebook Messenger เราสามารถจะตอบได้แต่ภาษาอังกฤษครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนหรือว่าการพูดแล้วก็ให้ Siri หรือว่าตัว AI เนี่ยมันแปลงเป็นตัวพิมพ์ให้ครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Line เนี่ยเราตอบตรงนี้เป็นภาษาไทยได้ด้วยครับ ซึ่งมันก็ทำไม่ได้ยากครับ กดรูปไมโครโฟนแล้วก็พูดไปครับ แป๊บเดียวมันก็จะแปลงเป็นคำพูดออกมาให้เรากด send ไปอีกฝั่งก็รู้เรื่องแล้ว ตรงนี้ก็ทำให้ผมสามารถตอบคนอื่นได้แบบเร็วๆ หรือว่าบางทีไม่มีโทรศัพท์อยู่กับตัว แล้วถ้าเกิดว่าต้องการตอบแบบด่วนมากๆ ก็ยังสามารถที่จะใช้ตอบแชทให้คนอื่นได้ด้วยครับส่วนฟีเจอร์สุดท้ายครับก็คือฟีเจอร์ที่จะเอาไว้รับโทรศัพท์ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นฟีเจอร์พื้นฐานมากๆ แต่ว่ามันใช้งานให้เกิดประสิทธิภาพได้สูงมากๆเช่นกันครับ คือมันคงไม่ได้เอาไว้คุยโทรศัพท์ยาวๆ ให้เรามีความสุขเม้ามอยกับเพื่อนๆ แต่ว่าเวลามี Messenger มาส่งของแล้วเราไม่ได้เอาโทรศัพท์วางไว้ติดตัว หรือว่ามีอะไรที่มันเร่งด่วนแล้วไม่อยากจะพลาดการสื่อสารครับคงจะไม่อยากเดินไปหยิบโทรศัพท์ เราก็เอา Apple Watch เนี่ยครับหยิบขึ้นมารับโทรศัพท์แล้วก็คุยณเวลานั้นเลย แต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าตัวลำโพงมันไม่ได้มีคุณภาพเสียงที่ดังมากจนทำให้เราคุยได้แบบสบายใจครับ เวลาคุยเนี่ยผมต้องเอามาคุยอย่างนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไมค์หรือตัวลำโพงเนี่ยถ้าเอามาแนบแบบนี้มันก็ยังพอที่จะให้เราสื่อสารได้รู้เรื่องครับ ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่มันอาจจะดูพื้นๆไม่ได้น่าตื่นเต้น แต่ว่าเวลาใช้จริงเนี่ยมันทำให้เกิดเรียกว่าประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตประจำวันได้เยอะมากๆเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมคิดว่า นาฬิกา smart watch เนี่ยมันมีประโยชน์กับเราครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้จักเอามา adapt ใช้กับเราได้ตลอดเวลาครับ แต่ว่าเรื่องแบตเตอรี่นี่ก็ยังเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากให้ Apple Watch ทำให้มันใช้งานได้ยาวนานกว่านี้ครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่พงเอามาสรุปให้ฟังครับว่า 1 ปีนิดๆกับ Apple Watch SE มันทำให้พงเกิดประโยชน์อะไรบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดถามพงว่ามันคุ้มไหม ต้องบอกว่ามันคุ้มมากๆครับ ยังไงไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้า สวัสดีครับ